Yiwu เมืองค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ดที่ใหญ่ที่สุดในโลก CTW CARGO เรามีบริการพิเศษสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการไปประเทศจีน เพื่อสำรวจตลาดและเลือกซื้อสินค้าจากประเทศจีนนำเข้ามายังประเทศไทย โดยทางเรามีบริการที่เมืองกวางโจว Yiwu และฝอซาน Go to China เป็นบริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ พาเดินตลาดค้าส่ง รวมไปถึงบริการจองโรงแรมและรถรับส่งที่ประเทศจีน มาพร้อมความสะดวกสบายในการเดินทางที่จะตอบโจทย์ในทุกเรื่อง ไปจนถึงการดำเนินการด้านเอกสารสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน วันนี้ Go to China จะพาไปบุกตลาดค้าส่งที่เมือง Yiwu กัน ว่ามีอะไรน่าสนใจ และจะมีสินค้าเยอะมากขนาดไหนสำหรับการเดินทางจากสนามบินมาที่เมือง Yiwu แนะนำว่าลงที่สนามบินหางโจวจะใกล้กับเมือง Yiwu ที่สุด และสามารถเดินทางต่อได้ด้วยขนส่งสาธารณะ หรือถ้าอยากสะดวกสบาย ไม่ต้องยืนรอคิวเจอผู้คนที่แออัด ก็สามารถใช้บริการรถรับส่งจากทาง CTW CARGO ได้เลย เมือง Yiwu เป็นเมืองภายใต้การปกครองของเมืองจินหัวประเทศจีน ตั้งอยู่ตอนกลางของมณฑลเจ้อเจียง โดยมีนครหางโจวอยู่ทางทิศเหนือ เมืองหนิงโปอยู่ทางทิศตะวันออก และเมืองเวินโจวอยู่ทางทิศใต้ ซึ่งกว่า Yiwu จะก้าวขึ้นเป็นตลาดระดับโลกในปัจจุบัน ได้ผ่านการพัฒนาเป็นระยะเวลามากกว่า 20 ปี จากตลาดยุคที่ 1 จนถึงตลาดยุคที่ 5 นั่นก็คือ ศูนย์กลางการค้านานาชาติ เมือง Yiwu หรือที่รู้จักกันในชื่อของตลาดค้าส่งสินค้าเบ็ดเตล็ด Yiwu นั่นเอง เมือง Yiwu ในยุคปัจจุบัน เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี 2544 แบ่งออกเป็น 5 โซน หรือที่เรียกกันว่า 5 เขต ครอบคลุมพื้นที่ทำธุรกิจ 6,400,000 ตารางเมตร มีสินค้า 2,100,000 SKU รวมแล้วกว่า 75,000 ร้าน จากผู้ประกอบการกว่า 210,000 ราย Yiwu International Trade Market จะแบ่งออกเป็น 5 เขต เริ่มกันด้วยที่เขต 1 ชั้น 1 จะเป็นสินค้าจำพวกไม้ประดับ ดอกไม้ปลอม อุปกรณ์สำหรับดอกไม้ต่างๆ จะเอาไปแต่งสวน ตกแต่งร้านอาหารหรือคาเฟ่ก็ได้ มีมากกว่า 100 ร้านค้าเลยทีเดียว รวมไปถึงสินค้าจำพวกของเด็กเล่นและของเล่นทั่วไป พ่อค้าแม่ค้าคนไทยนิยมมานำของเล่นจากที่นี่ไปขายกันเยอะมากๆ ชั้น 2 ส่วนเครื่องประดับมีทั้งสร้อยคอ แหวน กำไล ต่างหู และสร้อยข้อมือ มีตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงราคาแพงปะปนกันไป ซึ่งสินค้าจะมีหลากหลายเกรด สามารถเลือกได้ตามความต้องการ ชั้น 3 สินค้าหัตถกรรม หรืองานฝีมือต่างๆ ประเภทงานสาน งานลูกปัด ไปจนถึงสินค้าตามงานเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลคริสต์มาส ปีใหม่ หรือตรุษจีน เป็นต้น ชั้น 4 สินค้าตกแต่งภายในบ้าน แต่ละร้านค้าจะมีการตั้งโชว์รูมขึ้นมา เพื่อโชว์สินค้า ทำให้สามารถเลือกสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากดีไซน์ที่สวยและหลากหลายแล้ว ราคายังไม่แพงอีกด้วย สายชอบแต่งบ้านต้องชื่นชอบที่นี่อย่างแน่นอน เขต 2 ชั้น 1 เป็นสินค้าจำพวกกระเป๋า ไม่ว่าจะกระเป๋าเดินทาง กระเป๋านักเรียน หรือจะกระเป๋าแฟชั่น ทำจากวัสดุที่หลากหลาย รวมไปถึงสินค้าสำหรับใช้ในช่วงฤดูฝน ทั้งร่มและเสื้อกันฝน ที่ขนทัพมาให้เลือกหลากหลายดีไซน์ และยังสามารถสั่งผลิตเพื่อตีแบรนด์ได้อีกด้วย ชั้น 2 เป็นสถานที่ที่คุณผู้ชายต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน เพราะเป็นแหล่งรวมสินค้าประเภทเครื่องมือฮาร์ดแวร์ และอุปกรณ์เสริมรถยนต์ ไปจนถึงเครื่องมืองานช่าง ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และกุญแจ ชั้น 3 สินค้าภายในห้องน้ำและสุขภัณฑ์ ทั้งก๊อกน้ำ อ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำ และอื่นๆอีกมากมาย เหมาะสำหรับธุรกิจโรงแรมที่ต้องการสินค้าจำนวนมาก ในราคาที่ไม่สูงนัก ชั้น 4 และชั้น 5 สินค้าประเภทฮาร์ดแวร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีสินค้าจำพวกโซลาร์เซลล์สำหรับใครที่กำลังมองหาเพื่อใช้ภายในครัวเรือน หรือนำมาขายต่อ แนะนำให้มาที่นี่ เพราะมีหลากหลายขนาดให้เลือกซื้อตามความต้องการ โดยส่วนใหญ่สินค้าจะราคาถูก เพราะเป็นผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานมาเปิดหน้าร้านเอง เขต 3 ชั้น 1 แว่นตาและอุปกรณ์เครื่องเขียน แต่ละร้านจะแบ่งประเภทชัดเจน เฉพาะเจาะจงสินค้าชิ้นนั้นๆ เช่น ร้านค้าปากกา ก็จะมีแต่ปากกาจำหน่ายหลากหลายรูปแบบปะปนกันไป หรือร้านค้าประเภทกระดาษและโพสต์อิทก็จะจำหน่ายแต่กระดาษและโพสต์อิทนั่นเอง ชั้น 2 อุปกรณ์เครื่องเขียนสำหรับสถานศึกษา เพื่อใช้ภายในห้องเรียน อุปกรณ์สำนักงาน และอุปกรณ์กีฬา ตอบโจทย์ธุรกิจหรือองค์กร ประเภทสถานศึกษามากๆ ชั้น 3 เครื่องสำอางและอุปกรณ์เสริมสวย สินค้าจำพวกแปรงแต่งหน้า หวี กระจก และยังมีสินค้าอะไรอื่นๆ เช่น ซิป หรือกระดุม ชั้น 4 จะเป็นสินค้าจำพวกอุปกรณ์กีฬา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนก็มี ตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ชั้น 5 สินค้าประเภทจิตรกรรมภาพวาดตกแต่งและกรอบรูป รวมไปถึงสินค้าเกี่ยวกับของตกแต่งภายในโรงแรมและของตกแต่งบ้าน เขต 4 ชั้น 1 จะเน้นไปในทางสินค้าจำพวกหมวกและถุงเท้า ซึ่งจะมีลักษณะหนาเป็นขน เหมาะสำหรับช่วงอากาศหนาว รวมไปถึงเสื้อผ้าออกกำลังกาย เช่น sport bra หรือเลกกิ้ง ชั้น 2 สินค้าเบ็ดเตล็ด สินค้าทุกอย่าง 20 บาท สำหรับใครที่กำลังมีแผนที่จะทำธุรกิจทุกอย่าง 20 บาท แนะนำให้มาที่นี่ เพราะที่นี่ตอบโจทย์ในทุกๆด้าน ทั้งความหลากหลายของสินค้า คุณภาพ และราคาที่ถูกมากๆ รวมไปถึงชั้นนี้ก็ยังมีสินค้าประเภทของใช้ภายในบ้านอีกด้วย ชั้น 3 สินค้าประเภทผ้าขนหนู ผ้าเช็ดตัว และผ้าลูกไม้ ไปจนถึงสินค้าประเภทรองเท้า มีทั้งรองเท้าบูทและรองเท้าผ้าใบ ที่มีแบบให้เลือกเยอะมากๆ สินค้าจะมีทั้งขายปลีกและขายส่ง ชั้น 4 จะเป็นชั้นที่จำหน่ายผ้าพันคอ ผ้าซาติน เข็มขัด และชุดชั้นใน และสุดท้าย เขต 5 ชั้น 1 สินค้านำเข้าจากต่างประเทศ จำพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แก้วไวน์ หรือสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆ ชั้น 2 หากใครทำธุรกิจโรงแรมหรือห้องพัก แนะนำให้มาที่นี่ เพราะชั้นนี้จะขายสินค้าประเภทเครื่องนอน ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนเกรดคุณภาพ ที่เหมาะสำหรับธุรกิจโรงแรม หรือคอนโดมิเนียมมากๆ และอีกโซนภายในชั้นเดียวกัน ก็จะเป็นสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งหมด ชั้น 3 ของใช้ภายในโรงแรมทั้งหมด ทั้งแก้ว จาน ชาม หรืออุปกรณ์สำหรับจัดงานเลี้ยง งานแต่ง อีกทั้งยังมีสินค้าประเภทผ้าม่าน และอุปกรณ์สำหรับผ้าม่านที่มีหลากหลายดีไซน์ให้เลือกสรร ชั้น 4 อุปกรณ์อะไหล่รถยนต์ และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไปจนถึงอุปกรณ์แคมปิ้งสำหรับรถยนต์ ครบจบในที่เดียว นอกจากโซนตลาดค้าส่งทั้ง 5 เขตของเมืองอี้อูแล้ว ยังมีในส่วนตลาดค้าส่งอื่นๆ เช่น ตลาดหวงหยวน ตลาดค้าส่งเสื้อผ้า มีทั้งเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย ชุดนอน เสื้อกันหนาว และผ้ายีนส์ โดยสินค้าจะเน้นเป็นแบบขายส่ง ตลาดค้าส่งที่เมืองอี้อู มีหลากหลายโซนมากๆ โดยแต่ละโซนก็จะมีความเฉพาะเจาะจง แตกต่างกันออกไป หากใครสนใจเดินตลาดที่เมืองอี้อู ติดต่อ CTW CARGO ได้เลย เรามีบริการ Go to China บริการไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะพาคุณเดินตลาด และเจรจาร้านค้าที่ประเทศจีน รวมไปถึงบริการจองโรงแรม และรถรับส่ง ให้คุณได้สัมผัสสินค้าที่ชอบ ในราคาที่ตรงใจ CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย